วิลค AH ัมส์ทูเดอะเอเอสมอเตอร์แชนแนลแวร์วีดิฟดีฟอินทูเดอะเลตเตสคาร์โมเดลออนเดอะมาร์เก็ตทูเดย์เพื่อเทคกิ้งเอคลอเซอร์ลุคเอ็ดเดอะอลนิวสองพันยี่สิบห้าฟอร์ดแรนเจอร์เอทรักแด้ดเบลนรักดูรับบิลิตี้วิดโมเดิลฟีเจอร์เลทส์จัมป์สเต็ตอินทูอิดเดอะสองพันยี่สิบห้าฟอร์ดแรนเจอร์อิสเเอเบลอัปเดตเท็ดเวอร์ชันออฟเดอะพ popula midsize ปิกอัพไรออฟเดอะแบ็ตเดอะเอ็กเทียร์อิสสไตรกิ้งวิดอิดไว้แอคเรทีฟสแตน The front wheel has been refreshed, now lager, with a more pronounced design that makes the truck look even more powerful. The headlights are sleek, with a modern LED signature, adding to the truck's muscular appearance. The sculpted body line gives the Ranger an athletic look, while the lager wheel arches and 18-inch wheels complete the rugged feel. Ford has also included some functional elements, such as the redesigned rear bed. ริชปรอมิซิสต์ทูบีบอททัพแอนด์สปอเชียส์สำหรับการยิงออลค่ายออฟเกียร์ moving onto performance the สองพันยี่สิบห้าแรนเจอร์อีส์อีควิปเป็ดวิดเอชอยส์ออฟเอนจิน including a turbocharged สองจุดสามลิตรอีโคบูส์โฟร์ไซลินเดอร์แอนด์เอมอร์พาวเวอร์ฟูลสองจุดเจ็ดลิตรวีหกเอนจิน the four-cylinder gives you a solid สองร้อยเจ็ดสิบ horsepower offering a great balance between power and fuel efficiency but if you want that extra hum, The V6 p o h e s h o u t around 325 horsepower, which is perfect for towing heavy l o a d or powering through tough terrain. Whether you're taking it on the highway or off-road, the Ranger feels responsive, and the handling is surprisingly nimble for a truck of its size. It comes equipped with an advanced s p e e d automatic transmission, which ensures smooth s h i f t and quick acceleration. The Ranger's towing capacity has been enhanced, making it a top contender in the mid-size segment. With the V6 engine it can t o w าว up to 7,500จอน making it ideal for work or play In terms of ใ s แ s ่ข s งสูสัญชันฟอร์ดแฮ t t ์ทูอิดทู o ฮน o a ิล r trail a n d s m o สม r r o d d without sacrificing comfort it's not a luxury ride right by any means but it's solid and reliable inside the 2025 Ranger feature a modified cabin than its predecessor the dashboard is clean and functional with a l a r g e เซ็นทรัลทัชสกรีนได้รันฟอร์สซิงซี่ซิสเต็มอิดส์อพอร์ตบอทแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้โซสเติงคอนเนคเต็ดอีสเอบริสเดอร์เรียลออฟเดอะคอนโทรลอีสอินปริทีฟแอนด์มีพื้นที่สำรองสำหรับเกียร์เดอร์ซีด์อัพคอมฟอร์ทเบิลออฟเฟอริงกูสอพอร์ตสำหรับทริปยาวและเดอร์แมทเทียลแฮฟบีนอัปเดตสำหรับเอ่อล่อพรีเมียมฟีลวายอิดสติลเอทรักอินเทอร์เนีย ฟอร์ดแฮส์มานาคทูอินคอปเปอเรตโมเดิร์นดีไซน์เอเลเมนท์ที่ทำให้มันรู้สึกทันสมัยและโมดสไตล์ชิชเดอร์เรียซีด์ก็อัลซอสปาเชียส์ดังนั้นถ้าคุณต้องการพาผู้โดยสารไปด้วยเดอร์จะมีห้องเพียงพอที่จะกระจายออกโดยรวมแล้ว2025ฟอร์ดแรนเจอร์เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับใครก็ตามในตลาดสำหรับรถเอสเซนซ์มันมอบประสิทธิภาพกลุ่มและความเป็นมืออาชีพด้วยการผสมผสานที่สมดุลระหว่างพลังงานฟีเจอร์และความสะดวกสบาย Whether you hauling gear or just commuting, the Ranger is ready for whatever life pro at it.